โอเค เดี๋ยวเรามาต่อบทสรุปนะครับ คำส่งท้ายด้วยความรักด้วยความห่วงใยจริงๆที่นั่งทั้งวันเพื่อจะทำสิ่งนี้จริงๆมีงานอื่นสำคัญมากๆรออยู่ที่จะต้องรีบปั่นให้เสร็จแต่เพราะรู้ว่าการเข้าใจเรื่องนี้จะเป็นพระพรสำหรับพี่น้องทุกคนขอส่งท้ายด้วยว่าหนึ่งคุณคือคุณคือปุโรหิตหลวงคุณอยู่ในฐานะอาณาจักรของพระเจ้าให้คุณรู้ว่าคุณไม่ควรพูดเหมือนคนอื่นคิดเหมือนคนอื่นต่อสิ่งที่เกิดขึ้นคุณสามารถคิดได้ว่าถ้าคุณขึ้นราคาสินค้าคุณแล้วลูกค้าจะลดลงและคุณสามารถคิดได้ว่าถ้าคุณขึ้นราคาแล้วลูกค้าเก่าจะลดลงแต่จะมีลูกค้าใหม่ที่มีกำลังจะซื้อกำลังซื้อ กำลังซื้อจะซื้อเข้ากำลังซื้อของคุณเข้ามาแทนทั้งหมดนี้คุณต้องกล้าพูดออกมาในฐานะอาณาจักรของพระเจ้าและทั้งหมดที่คุณพูดจะเป็นตามนั้นโดยความเชื่อที่มั่นคงนะครับ พระเยซูคริสต์ได้ประทานให้เราเป็นผู้รับใช้แห่งพันธสัญญาใหม่ดังนั้นทุกอย่างที่เราทำต้องไม่ใช่ตามตัวอักษรตามกฎตามคำสั่งแต่ตามพระวิญญาณที่มีชีวิตภายในตัวเราเมื่อคุณรู้สึกตื่นเต้นมีชีวิตเมื่อคุณทำอะไรให้อะไรนั่นแหละคือพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในคุณถ้าคุณรู้ว่าพระวิญญาณนำคุณให้ถวายแต่คุณดื้อไม่ถวายหรือถ้าคุณเผลอทำบาปเรื่องอื่นเช่นดูหนังโป๊คุณเป็นเกย์คุณดื่มเหล้าคุณติดกัญชาติดยาและมานมัสการที่คริสตจักรด้วยโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่งได้เขียนบอกไว้ว่าเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะกฎของพระเยซูแห่งชีวิตในพระเยซูได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายข้อพระคัมภีร์นี้ไม่ได้สนับสนุนให้คุณดำเนินชีวิตตามใจตนเองแต่ตามใจตัวเองแต่สนับสนุนว่าคุณยังเป็นที่รักคุณยังคงคู่ควรที่เป็นลูกของพระเจ้าเป็นปุโรหิตเป็นกษัตริย์เพียงแต่สิ่งที่คุณทำนั้นไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณเท่านั้นเองจำไว้ว่าในการดำเนินชีวิตตามระบบใหม่นี้ไม่มีคำว่าบาปไหมผิดไหมเพราะบาปผิดไปอยู่ที่พระเยซูเจ้าหมดแล้วทำได้ไหมกินได้ไหมไปได้ไหมให้เราถามให้เราใช้คำถามใหม่ว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ไหมถ้าเป็นประโยชน์เราควรทำเพราะเราถูกเรียกให้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นเสมอเราทุกคนมีพระวิญญาณองค์เดียวกันคือพระเยซูคริสต์เราไม่เป็นยิวไม่เป็นกรีกไม่เป็นทาสหรือไทยพระเจ้ามองเราเท่ากันรักเท่ากันอย่าเปรียบเทียบความเชื่อของตัวเองกับผู้อื่นเพราะมีเปรียบเทียบความเชื่อของตัวเองกับคนอื่นเพราะมีความเชื่อเพียงเล็กน้อยเท่าผักกาดพระเยซูก็บอกเพียงพอแล้วมัทธิวสิบเจ็ดข้อยี่สิบและแม้ไม่มีความเชื่อเหมือนเปโตรพระเยซูก็ยังช่วยเขามัทธิวสิบสี่ข้อสามสิบถ้าคุณไม่ให้เกียรติตัวเองก็ควรให้เกียรติพระเจ้าที่อยู่กับคุณเพราะพระเจ้าให้เกียรติคุณโดยโดยยอมมาอยู่กับคุณและไม่ยอมทิ้งคุณด้วยให้คุณมั่นใจว่าคุณสามารถยืนต่อหน้าพระเจ้าได้ยกมือสรรเสริญพระเจ้าได้ไม่ใช่เพราะคุณถวายสิบลดหรือทำดีครบอธิษฐานเยอะนิสัยดีไปคริสตจักรตลอดแต่คุณอยู่ต่อหน้าพระเจ้า ได้อย่างสง่าผ่าเผยอยู่ใต้ร่มพระคุณเพราะพระเยซูคริสต์โรมห้าข้อหนึ่งถึงสองไม่ใช่เพราะการทำดีของคุณ คุณ <coughs> คุณต้องไม่กล่าวโทษตัวเอง อาจมีเรื่องที่คุณทำไม่ดีทำผิดแต่ต้องเข้าใจว่านั่นไม่ใช่ความบาปอีกต่อไปเพราะพระเยซูเอาความบาปไปหมดแล้วคุณคือผู้ชอบธรรมหมดจดบริสุทธิ์เหมือนพระเยซูคริสต์ คุณสามารถเข้าหาพระเจ้าได้ตลอดเวลาคุยกับพระเจ้าตลอดเวลาคุณคือลูกของพระเจ้า คุณคือลูกของพระเจ้าพระเจ้าคือพ่อที่รักรักมากรักจนยอมตายแทนอย่างให้ความตั้งใจของอย่าให้ความตั้งใจของพระเจ้ากลายเป็นโมฆะไป ในพันธสัญญาใหม่นี้การทำตามบัญญัติอย่างครบถ้วนคือการเชื่อการไว้วางใจในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำไม่ใช่เกี่ยวกับการกระทำที่ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ของพวกเราหนึ่งยอห์นสามข้อยี่สิบสามกล่าวว่านี่คือพระบัญญัติของพระเจ้าคือในพันธสัญญาใหม่นะครับคือให้เราไว้วางใจนะให้เราไว้ใจให้เราวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าพันธสัญญาใหม่ไม่ได้ให้เราวางใจในการถวายสิบลดของตนเองหรือการทำดีของตนเองแต่ให้เราวางใจในทั้งหมดไว้ที่พระเยซูว่าพระองค์ทำสำเร็จแล้วเราเข้าสู่ตำแหน่งบุตรสุดที่รักตลอดไปนิจนิรันดรกาลนะครับให้เราแน่ใจว่าทุกสิ่งที่ทำนั้นเราทำด้วยความรักเท่านั้นพอแล้วเพราะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งจะเสื่อมสลายไปแม้ของประทานรักษาโรคการกระทำอัศจรรย์การสอนการบรรยายศิษยาภิบาลตำแหน่งและความสามารถเหล่านี้ไม่ต้องมีต่อไปในสวรรค์แต่สิ่งที่ยังคงมีอยู่คือความรักหนึ่งโครินธ์สิบสองข้อสี่ถึงเก้าข้อยี่และข้อยี่สิบเก้าให้สิ่งที่พระเยซูบอกว่าสำคัญเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมัทธิวยี่สิบสามข้อยี่สิบสามนะ จ๊ะจบปิ๊งขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบขอพระผู้เป็นเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าพระ ติเอกาพระติเอกานุภาพหรือพระติเอกภาพอวยพรทุกคนที่ฟังจนจบครับขออวยพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์ครับขอบคุณครับ